สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ก็มีโครงการใหม่ๆ มานำเสนอท่านผู้ชม ให้ได้รับทราบ และจะได้มีส่วนร่วมในโครงการหรือให้ตำรวจสระแก้ว ให้บริการกับท่านได้อย่างเต็มที่ได้นะครับ โครงการนี้มีชื่อว่า Police Anytime หรือโครงการป้า พี เอ นะครับ Police Anytime รายละเอียดโครงการจะเป็นยังไง โครงการจะถูกใจท่านหรือไม่ แล้วท่านจะมาร่วมใช้บริการกับเราได้หรือไม่ สารวัตร หนึ่งเก้าหนึ่ง ของตำรวจสระแก้ว จะคุยให้ท่านฟังครับ เชิญครับ
nine one one, where's your emergency? Officers are gonna be there any second.
He's going back downstairs.
หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งคุณสามารถใช้โทรศัพท์ได้เพียงครั้งเดียว แต่ดันติดขัดไม่สะดวกที่จะพูดคุย หรือโทรอยู่ดีๆ สายดันหลุดไป คุณจะทำยังไงครับ
ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจสระแก้ว ตระหนักถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับทุกๆท่าน เราจึงมีโครงการ Police Anytime หรือโครงการป้า เพื่อให้ท่านได้ลงทะเบียนแจ้งที่อยู่ไว้ในกรณีฉุกเฉิน หลังจากที่ท่านได้ลงทะเบียนแล้ว เมื่อเกิดเหตุขึ้นกับท่าน เพียงกดโทรหมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง เราจะทราบชื่อและที่อยู่ของท่านตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ แม้ว่าท่านจะไม่สามารถพูดหรือบอกรายละเอียดใดๆได้ เราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแลท่านทันที วิธีลงทะเบียนแสนง่ายยิ่งกว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพียงท่านอยู่ในเขตจังหวัดสระแก้ว ท่านก็กดหมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง เมื่อมีเจ้าหน้าที่รับสาย ให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าขอสมัครเข้าโครงการป้า สิ่งที่ท่านต้องเตรียมไว้เพื่อตอบคำถามก็คือ หมายเลขประจำตัวประชาชน ใช้เวลาลงทะเบียนไม่เกิน สาม นาที ก็เสร็จสิ้นกระบวนการครับ
การวิดีกว่าแก้ หรือวัวหายล้อมคอก นั่นอยู่ที่ท่านต้องเลือกเองแล้วล่ะครับ หากสนใจเข้าร่วมโครงการสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง แต่ขอให้ท่านโทรอยู่ในเขตจังหวัดสระแก้วนะครับ รับสายฉับไว ห่วงใยทุกเหตุการณ์ ให้บริการอย่างมีคุณภาพ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจสระแก้ว ยินดีให้บริการครับ
เป็นยังไงบ้างครับ โครงการ Police Anytime หรือโครงการป้า พี เอ ป้านะครับ ถูกใจท่านหรือไม่ หรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมจะเสนอแนะ เพื่อว่าเราจะมาพัฒนาให้โครงการสมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วจะได้มีส่วนในการมารับใช้ชุมชน รับใช้สังคมในจังหวัดสระแก้วได้มากขึ้น ท่านสามารถให้ความเห็นให้ข้อคิดกับเราได้ ที่หมายเลขจำได้ง่ายครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง และนี่ก็คือความตั้งใจของพวกเราอีกหนึ่งโครงการของตำรวจสระแก้วครับ ขอบคุณครับ